ไปดูผลงานอันยอดเยี่ยมของ พี ที ที บลูเวฟ ชลบุรีครับพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียได้สำเร็จครับ การแข่งขันฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียที่ฟูโถสเตเดียมครับที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะครับนี่คือเกมนัดชิงชนะเลิศ พี ที ที บลูเวฟ ตัวแทนจากประเทศไทยเจอกับกิติปาซานทีมแกร่งจากอิหร่านครับนาที สิบสาม เป็นสุภวุฒิเถื่อนกลางครับซัดเผาขนให้ชลบุรีนั้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นนาทีต่อมาครับชลบุรีนั้นได้ลูกจุดโทษตำแหน่งที่สองนะครับเมื่อฝั่งของผู้เล่นของอิหร่านนั้นไปทำแฮนด์บอลครับกลายเป็นว่าทำฟาวล์ครบหกครั้งครับ สุภวุฒิเถื่อนกลางซัดลูกนี้เข้าไปครับชลบุรีนำห่างเป็นสองต่อศูนย์ครับและจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครึ่งหลังกิติประสานลุยหนักเลยครับไล่มาได้หนึ่งต่อสองครับจากจังหวะตามซ้ำจ่อๆของอามัดอิสมาอัลปัว นาทีต่อมากิติประสานตีเสมอได้สำเร็จครับอาลีฮัสซันซาเดครับตีเสมอให้กับกิติปาซาน เกมเหมือนจะพลิกครับแต่ไม่กี่วินาทีถัดมาครับชลบุรีมานำ สามสอง ครับจากแฮตทริกของสุภวุฒิเถื่อนกลางครับหลังจากนั้นกิติประสานลุยหนักนะครับเล่น power play ครับพยายามจะทวงประตูตีเสมอแต่ทำไม่ได้ครับในขณะเดียวกันชลบุรีก็มีโอกาสหลายครั้งที่จะปิดเกมเป็น สี่สอง ก็ทำไม่ได้เหมือนกันครับสุดท้ายจบที่สกอร์ สามสอง พี ที ที บลูเวฟชลบุรีครับเฉือนเอาชนะกิติประสานไปด้วยสกอร์นี้นะครับคว้าแชมป์ฟุตซอลสโมสรเอเชียเป็นสมัยที่สองได้สำเร็จครับ จากฟุตซอลครับเรามาดูฟุตบอลในบ้านเรากันครับการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกเกมนัดที่ ยี่สิบสี่ ของฤดูกาลครับไปดูไฮไลท์จากเกมวันอาทิตย์ที่ลงสนาม